ชอบเสียงปี๊ดมากเลยเมื่อวาน
ยาหมดยัง
ทำหน้า
ได้กินยา
เออเออนี่ชอบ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 
คือเข้าใจนะ พอรู้ว่าแบบ
ครบทุกเม็ด
ดีเจต้องอยู่ข้างในคนเดียวใช่ไหม ตอนแรกไม่รู้ว่าดีเจต้องอยู่ข้างในคนเดียว ไปเนี่ยเข้าไป เอ้าไม่มีใครเข้าไปเป็นเพื่อนได้เลยเหรอ ไม่ค่ะดีเจเข้าไปคนเดียวตายล่ะ คุย
ว่า
คุยก็ไม่ได้
ยังสามารถซ่อมแซมได้
ห้ามเปิดไมค์
ค่ะ
ก็หนูนั่งอยู่คนเดียวที่ดูดิหนูนั่งมองขวดน้ำกับโทรศัพท์ก็มาเล่น
แล้วแล้วแล้วเล่นเร่ง speed ป่ะหรือว่ามันอันนั้นเลย
คือนั่นเลยหน้าทำแบบเมื่อกี้ใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ดิ
คือแบบที่หนูแบบทำไม่ว่าที่เขาอัดวิดีโอที่วางเขาไม่มีเพื่อนคุยในห้องนะ มีดีเจอะแม่
ถามว่าจะเป็นดีเจกี่นาที
คุย
ทำไมไม่มีเพื่อนคุยอ่ะ
แล้วเนก็เลยแบบเนก็เลยแบบอันนี้สมมติอันนี้อันนี้เป็นเป็นกระจกใช่ไหมอันนี้มิกเซอร์โปรดิวเซอร์เขาก็แบบจะรอสั่งหนูก็แบบรอดูว่าเขาจะเรียกแบบไหนหนูก็
เหมือนคนระแวงแอบทำอะไรอ่ะ เหมือนคนระแวงอ่ะ
เออหนูก็ระแวงไงว่า เออคือมันไม่มีอะไรทำเข้าใจไหม
เลยตั้งอัดไว้
ต้องอัดไว้เพื่อน
แล้วก็แบบกำลังจะพูดแล้วก็เอ้ยเขาจะเห็นไหมว่าเขาจะเห็นไหมว่าอย่างเงี้ย
คือเราดูมือเขาชี้ไงเขาจะชี้ยังอ่ะยังชี้เขาจะชี้ยังอ่ะยังไม่ชี้ เลยมากระพริบกระพริบกระพริบ
ชอบเสียงฟันอ่ะ เอาใหม่ดิ
อะไรอ่ะ
ฟิตฟิตอย่างนั้น ฟืน
ไม่ใช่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 
พูดถึงก็คุย
พูดแล้วก็หมดเมา
เราไปไม่ต้องสอบ
เดี๋ยวมองให้ฟัง
มิกเซอร์โปรแล้ว
จะเล่าให้ฟังก็คือว่าเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะทุกอย่างขึ้นอยู่กับมิกเซอร์และโปรดิวเซอร์
ไม่เกี่ยวเลย
ฟังก่อน
ความผิดโปรดิวเซอร์เต็มๆไม่รู้ไง
ไม่แล้วเมื่อวานแม่อ้อยด่า แม่อ้อยก็ด่ามิกเซอร์
เฮ้ยเรากลับมาเถอะให้เขาเถียงกันสองคน
ไม่
เอาก็ไม่รู้ถูกไหมถูกไหม
จะขอพูดอะค่ะ ก็เมื่อวานใช่ไหมคือมิกเซอร์เอ้ยไม่ใช่โปรดิวเซอร์ลืมลืมตรวจเช็คแผ่นซีดีเพราะฟิวอะก็นอนตีห้านอนต่อจากเนทอะ
เออ
คือแบบคนอื่นก็สบายอะนะ
เออ
ก็แบบนอนนอนเช้าสองคนเนี้ย แล้วพอพอตื่นขึ้นมาตอนเช้าตาก็ลอยมาสองคนเลยไอฟิวก็ไม่ได้เช็คแผ่นพอเข้าห้องอัดเนทพูดสวัสดีค่ะ เข้าช่วงต่อไปอย่างเช่น ต่อไปขอเข้าช่วงรายการนานาเกษตร เปิดมาเป็นช่วง อะไรนะเกษตรทำกินทีเนี้ย ตายแล้วตายแล้วตาเหลือกมองกันอะไรวะอะไรวะต่อไปช่วงต่อไปช่วงอ่าอะไรนะสนทนาเป็นช่วงนานาเกษตร เปิดมั่วกันไปหมดเลยแล้วอีดีเจก็กลายเป็นว่าต้องพูดสคริปต์ที่เน็ตพิมพ์มาหมดอะต้องกระจัดกระจายเรียงใหม่หมดเลยแล้วแบบตายแล้วคะแนนต้องลดหายแน่เลยกลายเป็นว่าเรียงจัดใหม่ทั้งหมด และ สิบห้า นาทีสุดท้ายอะเป็นหน้าที่ใครหน้าที่ดีเจต้องพูดคนเดียวทีเนี้ย อีดีเจก็ไม่มีอะไรจะพูดและมองไปก็แบบ
หกนาที
อืมหกนาทีอะไรสิบกว่านาทีเถอะเขาดูนาฬิกาอยู่
โอ้
สิบกว่านาทีไป
ที่อาจารย์ให้เริ่มสดตอนหลังไง
สิบสิบกว่านาทีไปถามเลยไปถามเพื่อนเลยสิบกว่านาที ไม่ได้มั่วเพราะเห็นนาฬิกาเลย
อันนี้คือร่างกาย
ดีเจดีเจหมดคำพูดแต่พอมองขึ้นไปตรงกระจกเห็นกระดาษขึ้นว่าพูดเรื่อยๆ ดีเจพูดไปจนหมดแล้วก็เลยว่าตอนนี้นะคะรายการของเราก็พูดเรื่อยยังไม่หมดค่ะ พูดไปพูดไปก็ยังพูดเรื่อยๆขอบคุณสปอนเซอร์ขอบคุณมองไปในห้องส่งเห็นน้ำดื่มขอบคุณน้ำดื่มวันนี้ที่ให้ดีเจได้ดื่มนะคะ นู่นนี่นั่นแบบว่า
โชคดีนะเนี่ยมีพ่อเป็นดีเจ
นี่พูดเลยว่าพูดเลยว่าเมื่อวานเนี่ยจากที่หนูง่วงนะหนูตื่นเลยอะ แบบหนูไม่รู้สึกง่วงแล้วก็แอร์ข้างในตอนนั้นมันเย็นมากหนูก็ร้อนขึ้นมาทันทีแบบไม่มีใครไม่ทำอะไรไม่ได้อะอีข้างนอก
แล้วมิกเซอร์ทำอะไรมิกเซอร์ทำอะไร
อยู่กันเป็นจุ้มมาลุ้นอยู่ พูดไปพูดไปพูดไปอีดีเจก็
มิกเซอร์ก็เปิดไมค์ให้ไงเอาพูด
สบายอะตายอันนี้ มิกเซอร์สบายอะตายนี่ แต่โดนด่าข้างในข้างนอกไม่ได้ยินเสียงเลยเห็นแต่ปากไม่อ้อย ดีเจก็ฮะ
ก็เดทแล้วไงไม่โดนด่าไง
ดีเจก็เลยดีเจก็ไป ฮะแล้วก็เลย
เดทก็ไม่ต้องรับรู้ว่าเดทโดนด่าไง
ของ ไม่ได้
ถ้าโดนด่ากันผ่านไหมอ่ะ
แต่รู้แค่ว่า
โอ้ย
อ่าระดับไหนอ่ะ
ระดับ
ระดับไหนแล้ว
ผ่านเพราะใครเนี่ย
ระดับท่าพระ
ผ่านเพราะใครบอกก่อน
ผ่านเพราะใครถ้าไม่เปิดไมค์ให้นะไม่ออกแน่
เพราะท่าพระ
ฟังฟังฟังถ้าคนอื่นนะจบรายการตอนนั้นถูกหักคะแนนหมดเลยต้องขอบคุณดีเจที่โดนสดไปถึงสิบเอ็ดโมง
เอ้ย
สิบเอ็ดโมง
ถ้ามิกเซอร์ปิดไมค์ดีเจต้นสุดก็ไม่ได้ยินไม้จะบอกอย่างนี้ใช่ไหม
เออ แม่อ้อยก็จะบอกว่า
มิกเซอร์ก็โดนหักคะแนนคนเดียวไม่เกี่ยวกับดีเจ
ไม่ แม่อ้อยจะบอกว่าดีเจไม่พูดไม่มีเสียง
หนูก็จะ
ทะเลาะกัน
คนเสียงดังคือศิลปิน
เออ เงียบเลยอ่ะพี่นิกอ่ะ
ฉันไม่มีเสียงนะ
จบพอดี เรื่องเล่าจบพอดี
จบ จบแล้ว สองร้อยลูก
อุตสาหดอกไม้
โทษค่ะขอโทษขอโทษขอโทษ อันนี้ต้องตบหัวเลย
นี่ยังเหลืออีกอันนึงนะของเล่นอะ
เอาเราไม่ตบแล้ว
อะไรอ่ะของเล่นอะไรอ่ะ
มิกกี้เมาส์ไง
พี่บีของเล่นพี่บียังไม่หมดเลยนะ
หมดแล้วของไว้หมดแล้ว
ยังมีอีกเหรอ
อ๋อของไปหมดแล้ว
ของไว้หมดแล้ว
เออเออเออ ขอตั้งแต่ตรงนี้เลยเอ้ยเอ้ย